โดะไป ยัง ลม ลมทุกคน สบายดีทุกทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมง ลมคักลมแน่สี่โมงแลงทุกคน กลางคืนก็ กลางคืนน่ะบ่ลมพันหนาว กลางคืนมันเงียบไปทุกคน ผัดฮ้อน เอาบ่แม่น <laughs> สาวัดว่าวนี่บ่ลืมเดี๋ยวนี้ กลางคืนน่ะมันนั่น นิ่งอยู่แต่ว่าอากาศหนาวทุกคนเพราะบ้านเฮามันใกล้ป่าเด้ใกล้ต้นไม้ แต่ว่าแจ้งกลางป่างมากะลมทุกคน มาเด้อมาเด้อ เอิ้นอีโดมานำมานี่ เดือนนี้ก็ เป็นเดือน สิบสองทุกคน เดือนอันเดือนเดือนลาวนี่เป็นเดือนสิบสองนะนะ เดือนอีเกิง เดือนสิบเอ็ดก็เบิดไปแล้วทุกคนโดย <coughs> คนเฮาเนาะทุกคน อายุก็ไปนำเรื่อยๆ อายุครบตูนทุกคน อายุก็ไปนำ ปีนำเวลา นำ เวลมเวลาเนาะทุกคน ปีเดือนก็ผ่านไป เกี่ยวเขาแล้ว ผัดเป็นปีใหม่ทุกคน สันซะเนาะ เกี่ยวเขาเนาะเกี่ยวเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้ว ผัดมีบุญมีงานนะทุกคนบัดนี้นะ หลั่งมาไหลมาทางใต้ทางเหนือแล้วบัดนี้บุญงานนะทุกคนเลย แล้วบุญแล้วงานแล้ว <coughs> ผัดมีงานแก้วงานดองทุกคนบัดนี้นะ ไปตาม ฤดูตามเวลานะทุกคน เบิดงานแก้วงานดองแล้วพันนี้ กาหึ เออมีบุญมีศีลแล้วก็ แบบแบบว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วกันเนาะทุกคนก็มีบุญประจำปี แล้วบุญประจำปีแล้วก็มีการมีงานนะบัดนี้งานดองงานผูกโขผูกแขน เบิดงานนี้แหละก็ เป็นสงกรานต์มาทุกคนเป็นสงกรานต์นะบัดนี้ ก็บ่ได้เฮิงทุกคนวันเวลานะผ่านไปผ่านไป จากแต่ว่าตอนนี้ใบไม้เนี่ยเขียวทุกคน ต่อไปก็สิแห้งแล้งทุกคน ก็สิบ่มีใบเขียวจังซี่ ก็บ่แม่นว่าสิแห้งแล้งเลยดอกก็เดือนหนึ่งสองเดือนนั่นแหละก็ปลงมาคือเก่า เว้าพื้นว่าวันเวลาผ่านไปเนาะทุกคน กาลเวลาละผ่านไป คนเฮาอะไรกัน คือว่าบ่มีอันความแน่นอนนั่นทุกคนว่าจังซั่นโอ้นั่นตะลีบ่อยากคิดบ่อยากวาดภาพ คือเพิ่นเว้าคือเพิ่นว่า วันเวลาละผ่านไปบ่มีความแน่นอนเพราะโอ๊ย ใบไม้ก็ยังเปลี่ยนเป็นทุกคนจากที่ว่าเขียว เพราะว่าร่นร่วงไปโอ๊ย ไม่อยากพูดเลย ไม่อยากเว้าเลย วันเวลาเปลี่ยนเนาะทุกคนเนาะ อิหยัง อิหยังทุกคนเออนึกว่าดอกนึกว่ายังเหลื่อมๆ คิดไปคิดมาคนเฮาเนาะทุกคนวันเวลาเปลี่ยนไปจังซี่ ยังสิมัวมาอิจฉาบังเบียดก็มีทุกคนผู้ลางคนหั้นนะ อันนอกจอได้สำหรับนอกจอ ในจอบ่มีในจอสิบ่มีล่ะวะ นอกจอนั้น บางคู่บางคนนาตาลีสัง สังเกตผ่านสังเกตได้นะทุกคน อยาก แม่นว่าอยากอัน อยากอิจฉานะ นาตาลีเราคือดีโตนเขาเจ้าทุกคนเขาอิจฉาเฮานะ ดีโตนแล้วเราบ่จักหยังหั้นนะ เนาะ <laughs> พอมาอิจฉาเฮาล่ะดีตนดิบ่จักบ่อน ต้นปลายสาเหตุพอมาอิจฉา อิจฉาเขาหั้นนะอิจฉาเฮาหั้นนะดีตนเพิ่น พ่อนาตาลีพ่อเฮาก็ฮู้นะทุก แต่ว่าบ่ได้ไปหาพ่อล่าหลายมื้อหลายเว้นเลยทุกคนเด้อ ค่าเวียกค่างานพ่อล่าบ่ได้ไปหาเด้อ ต่างคนต่างค่าต่างคนต่างยากพ่อล่าจมแถวนี้แหละ มันมีน้ำบ่ไปกลับคืน โดโดอีโด โดเอ้ย มาโดคือบ่เห็นอีโดนางโดมาถิ่มกูอยู่ป่าบ่อีนี่โด มากับมาอามามาเป็นหมู่บ่ว่าป้านาตาลีอยู่ป่าผู้เดียวบัดนี้นะ สร้างบัดไว้แท้บ่ ลมจะมาพัดห่วยๆอยู่ทางนี้ อีโด เออมาเลยมึงอยู่ไส มาทางนี้มาเสนอหน้าก่อนมีมาพี่ โด เห็นแล้วทุกคนนี่ดิ สะบัดไวที่มึงจะไวหลาย เพียงบ่มีหมู่เว้านี่ ไป ทุกคนอีหยังนะที่ว่าเม็ดยา เอ้ยไม่ใช่ แมงไม้แมงมุม อีโด อะไรทุกคนหมาเป็นเมื่อปะนางแล้วบัดนี้นะ จักไปทางใดเอิ้นหากันสนานพันพื้นอยู่ ไม่ใช่ คือเชียงอย่างคุกคั่ว ต้นเอื้อง ว้ายคนมาแล้วจัง มาก็บ่เห็นจักไปทางใด ขึ้นฮอดมาแล้วบ่ได้บ่เห็นหมาทุกคน หมาโอ้ยติดต่อ หมาก็จักไปทางใดมานำกันน่ะปะ ไปปะนาตาลี แท้ก็ค่ำยังพากันเข้ายังพากันเข้ามา อื้อหือส่ง <laughs> ส่งผมหั้นนะ บ่ว่ากันทุกคนบางทีเราบ้านนอกบ้านนาเราทุกคนเฮาก็อยู่แบบบ้านนอกเนาะเฮาก็บ่ได้บ่อยบ่ได้หวีบ่ได้อิหยังดอกอยู่แบบบ้านๆนะทุกคนเฮาก็บ่ว่ากันเด้อ ยามแต่งเฮาก็แต่งยามแต่งเฮาก็จั่งแต่ง คลิปหน้าสิเว้าเรื่องกระเทยสู่ฟังเรื่องนางเอกนี่แหละ โอ้ยหมามันมาถิ่มนาตาลีอยู่ป่าทุกคน ถ้าว่าเป็นแนวนั้น ไปก็บ่บอกนาง โอ๊ยๆๆๆ ไปป่านางซะว่างๆ นางนกกระตาห้อยศอกอยู่ ขออนุญาตเด้อนาตาลีเว้าอันไปหม้องใดนี่นะ ถ้าว่า ผิดพลาดได้ขอโทษขออภัย ยกขึ้นสูงๆจั่งซี้ เราบ่ได้หวีผม <laughs> มาผู้เดียวก็หัวผู้เดียวหัวเต๊อะหัวเติ้นทุกคนเอ้ยความม่วนความซื่นของนาง นางก็สิဆောหยัง แท้ก็อยู่ป่าอยู่ดงทุกคนเลย เขาน่ะจื้อว่านาตาลีคันคันนางไปหม้องใดนะเขาว่าโอ้ยแม่นาตาลีแหละเจ้าว่าพูดในป่าน่ะนางผู้เดียวนั่นแหละเขาว่า ก็แม่น ทรงผมก็เป้ยทำผู้บ่าวส่ำน้อยทุกคน โอ้ยคันแม่นมามานำก็คือสิม่วนทุกคนว่าไปปะนางซะ เจ้าว่ามีเห็ดนำเนาะ ส่องนะทุกคนมื้อนี้พาเลาะป่าเลาะดงนะ หัวล้มออกไปจากเลาะป่าเลาะดง อืมไก่ป่าสะได้หยังแท้นี่ จักหยังหัวโคก โอ้ยมา งวกหน้างวกหลังนะทุกคนทุกคน ว่ามาสิมาเป็นหมู่อันใดก็ได้ มันบ่แม่นนั่นคุณแม่คันคุณแม่น่ะมันติด หมานั่น มันอยู่นำ มาตรีบ้านมันกลับคืน มันบ่ได้ลงทีบเด้อหมาทุกคน ฮอดเฮือนตับบ่ได้ เฮาได้สิลงทีบ สี่โมงครึ่งแล้วทุกคนยังมาว่าจมปวดโพดอยู่ป่าอยู่ผู้เดียวอยู่ บ่ได้ย้านดอก ข้อยก็ถือผ้าถือมีดมาอยู่ อุ้ยดอกไม้ทับงามทุกคน ถ้าที่ไรก็บ่ว่าก็เลยพาส้มป่าส้มดงซื่อทุกคนมื้อนี้ เบิ่งดอกไม้ก็คืองามแท้ ก็ต่อก็ต้องยอกยอกได้เป็นลมเป็นแรงตั้งได้ก็ได้ อารมณ์ซะ ล้มให้มันแล้ว ดอกไม้นกว่า ทางที่เน็บเสียหูแท้บางงามทุกคน เพื่อที่แล้วเพื่อที่ทั่ว ขาดครึ่ง อื้อหือ ทรงผม จะคือทรงผมลุงแน่ ยุงอ๊าดยุงกับพอยุง หากระโผล่ขึ้นมาแต่ป่า ที่เราบ้านนอกบ้านนาทุกคนเฮาบ่ได้แต่งบ่ได้แปลง เอาแต่สิไปทุกคนเด้อ เอาแต่สิเป็น มาแต่เบิ่งกล้องตามกกไม้เธอได้นาง โอ้ย นั่นแหละ ฮู้บ่นาตาลีมายังยังบ่ได้บอกทุกคน นางบ่บอกเด้อ ไปเบิ่งเอง อ๋อ เกาะทั้งลุ่มเกาะทั้งเทิงเอาลงไป มากับเมื่อปะ เอาลงไป ง่วงหนังง่วงหลังเนี่ยเขาป่านะทุกคน เขาป่าเออผมนะไปหนีบไว้ตัวนี้มันที่เกเร ไม่เห็นความ <laughs> เห็นหน้าเจ้าของจากหัวเด้ แท็กซี่อันนาตาลีทุกคนเอ้ยน่ะ เอฟซีเห็นตัวจริงจะพาพบ ปะนาตาลีเด้อนาตาลีเป็นคนขี้ไล่ท้ายปี หูเล่ของยายใหญ่นะ มา มากับเมื่อปะ จมแล้วจมอีกทุกคน จักพากันมายังบ่บอกกันเลยเพราะว่า อย่าป่า ฮอดเลยดิ คันบอกไปยัน เอฟ ซี หนีป่า <laughs> ป้าดหัวอยู่ป่าผู้ดงผู้เดียวนางบ่ได้สนใจ หัวแท้หัวว่า ยุงก็กิน กิน สิพามาเก็บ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 นี่เด้ เก็บทุ่งผักขะแยงทุกคนเก็บผักขะแยงพูน เกายุงก่อน ผักขะแยงมันมีน้ำทุกคนบนนี้นะ เขาที่ย้ายไปเก็บวางมันจะบ่มีน้ำวางนะก็คือกันปะ โอ้ย มนป่ามนโดงนะทุกคนนี่นะ คุณมาพ่อดอกนางอ้วทุกคน คุณรู้นางอ้ว นางจากร้องเพลงร้องเหมือนเพลงเพลงอันนี้ร้องบ่ได้ โอ๊ย แค่แม่ไปพ่อไม้จองอย่าลืมมันจ้องทุกคน อย่าลืมเพราะอะไรอยู่ นี่นะอันนี้ก็แม่น เป็นตุพุ่น อือหือ อือหือ ใช้ทางไปนะ เกาะเป็นลาว เกาะเป็นลาวเป็น พวกหัวล้านนะคนทุกคนที่ว่ากันได้เนาะ คนเบิดโลกเห็นหัวนางผู้เดียว <laughs> อิ้วมาผู้เดียวก็หัวผู้เดียวนาทีก็หลายๆทุกคน ยังมาดึงกระตานะเขาเป็นนะบ่ ห่วย ดึงเจ้าดึงข่อยดึงอยู่ เอาลงไป วันนี้มันคือสิบ่มีน้ำแน่ เป็นตอดยะแลนหม มุยบ่นอยู่แล้วทุกคน ฮอดแล้ว นี่ทุกคน แต่บ่นาคืออยู่พุ่นปานใด อยู่พุ่นหลายกว่าอยู่พุ่นคุณนะ มีแต่ป่าผักขะแยงทุกคน นี่นี่ มีแต่ป่าผักขะแยงได้นะ อะไรน้ำพี่หมอกนี่มีน้ำ มีน้ำบ่บ่มี นั่นคืออันนี้มาตัดเอา แม่นอันนี้น้ำอะไรพี่นะ ให้กำนึง เอามือไว้ใส่นั่นใส่นี่ทุกคนเพราะว่าเฮานั่น กินอาหารแบบลาวๆต้องใช้ผักขะแยง คนที่เป็นทงหน้าเหือเขา มักหลายๆทุกคน มาเด้อมาเด้อเก็บผักขะแยงกันเด้อทุกคน เอาเป็นเต็มกระตานี่ก็พอดอก ขึ้นไปนี่ก็น่าละสาวไปโน่นนี่นะใกล้ๆหนึ่ง อันบอลทำมาเป่าอันนี้ คักๆทุกคน หอม หอมห่วยๆ พี่เท่าพี่แห้งคักข้างหลัง อยู่กับบรรยากาศทุกคน เสียงเซลเซลเสียงนก เสียงแมงไม้ห้อง หอม ไผไปเขาจะว่าไผไปบ่เอิ้น ใครเป็นท่านอยู่ใกล้ตลาดเอาไปขายทุกคนเนาะในเมืองนะเขาจะซื้อได้ ตลาดในเมืองทั้งงานทั้งลาวเขานะเพราะว่ามีแต่ คนลาวเขามากินแบบแบบนี้เด้ อ้าวโธ่คักขนาด เอาเมืองงวดก่อนก็เบิดเลยเด้ อ่ะถ่ายรูปไปนั่งในทุกคน <laughs> ถ่ายเอง สองนิ้วนี่แปลว่าจังไดทุกคนมีมีผัวแล้วบ่สองนิ้วเนาะ <laughs> สองนิ้วแปลว่าได้ได้ดังบ่จัก ไปตามภาษาทุกคนเอ้ยม่วนตามภาษาเลยบ่ได้ถูกบ่ได้เฒ่าอยู่ในพระนาตาลีนะ <laughs> ทำที่ม่วน มาอยู่ป่าอยู่ดงก็บ่ได้สอนหัวเตอะหัวตื่น เฮงามทุกคน เฮงามแม่เบิดเองนะ มีแต่ป่าพะขะแยง แต่ว่าหัวลมพัดไปป่วยเนาะ บ่ได้บ่เที่ยงยันหิวกตาแลนอยู่ทุกคน อ่ะดมดมดม หอม ไปละทุกคนพอละเนาะ ขอบคุญคุณหลายที่เบิ่งที่ส้มนาตาลีแต่ต้นจนจบ ผ้าบุป่าผ้าบุดง มากบมาน ม้าปัดเชียบ่เห็นถ้าจะไปทางใด รีบผมเฮาก็ได้ เข้าที่เข้าทางเขาดูไปรูปมากก็ได้เฮ้ย หน้าตาเขาก็บ่แต่งชาวบ้านนอกชาวบ้านนาทุกคนก็บ่ว่ากันเด้อยามแต่งเขาก็จังแต่ง จักซอกนี่เขาไปไว้นะทุกคน ว่าไปได้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณคุณนายสบายดีที่เบิ่งที่ส้มนาตาลี ที่บ่ขามโฆษณาที่ดูย้อนหลังเบิดทุกทุกคน มีอยู่บ่ผู้ดูย้อนผู้ดูจนจบ มีมีเซรีผู้ดูจนจบอันคลิปกินนั่นเมียงโคนนั่น เพิ่นเห็นมีดจนจบเพิ่นว่า บ๊ายบายพอกันใหม่